เป็นมันสมองเลยก็ว่าได้มั้ง เนี่ยตรงนี้คือมันสมอง พอเรากดสั่งการปุ๊บ พอเราสั่งการไปเนี่ย ไฟมันก็วิ่งมานี่เลยวิ่งมาเนี่ย วิ่งมา มันไม่ได้วิ่งมาหาขดทองแดงนะ มันจะวิ่งเข้ามาตรง ในกล้องอาจจะมองเนี่ย มันวิ่งเข้าไปหาตรงนู้นนะเนี่ยมันเป็นฐานนะเนี่ย ตรงนี้มันเป็นที่ใส่ถ่านเนี่ยไฟมันจะวิ่งมาเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะเนี่ย อันนี้คือถ่านนะเนี่ย ถ้าใครไม่มีถ่านหุงข้าวก็เนี่ยมาแกะเอาตรงนี้ไปหุงข้าวได้เนี่ย เนี่ย ไฟมันทำไมถึงวิ่งมาตรงนี้เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ไฟมันก็มาเลี้ยงอยู่ตรงนี้